คลิปวิดีโอนี้ผมจะพาคุณครูทุกท่านไปทดลองนะครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเว็บไซต์ GIMKIT จะต้องเสียเงินหรือเปล่า และถ้าเกิดไม่เสียเนี่ยจะต้องกดไปสมัครตรงไหนนะครับ ไปเรียนรู้พร้อมๆกันครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ หนึ่งพัน ล้านปีที่แล้วนะครับ ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TeachDent Share นะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านกลับมาที่เว็บไซต์ GIMKIT นะครับ แต่ถ้าเกิดใครเคย search ไปที่ Google เนี่ย ก็อาจจะเคยเห็นคลิปของ TeachDent Share นะครับ ที่ชื่อว่าสร้างเกมตอบคำถามชิงเงินรางวัล GIMKIT นะครับ ซึ่งสร้างไว้เมื่อประมาณ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ย GIMKIT ได้มีการปรับโฉมใหม่นะครับ ค่อนข้างที่จะหลากหลาย แล้วก็มีคำถามมากมายนะครับ ส่งเข้ามาถึง TeachDent Share เพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านไปทดลองพร้อมๆกันนะครับ ว่าสรุปแล้วเนี่ยเว็บไซต์ GIMKIT ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับ ไปเรียนรู้กันเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับ ทุกท่านก็จะต้องมาที่เว็บไซต์ gimkit dot com นะครับ หรือว่า gimkit dot com แล้วก็กดไปที่ Educator Sign Up ที่มุมขวาบนตรงนี้นะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยก็อาจจะตกใจเล็กน้อยว่าเฮ้ยมีการเก็บเงินเหรอเนี่ยเป็นเงินดอลลาร์ด้วย สี่จุดเก้าเก้า ดอลลาร์ต่อเดือน ซึ่งถ้าเกิดคูณไปคูณมาแล้วก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ แล้วถ้าเกิดตกเป็นรายปีก็ ห้าสิบเก้า จุด อ่า ห้าสิบเก้าจุดแปดแปด นะครับ ผมจะลองคูณดูสิ ห้าสิบเก้าจุดแปดแปด คูณ สามสิบ นะครับ ก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก บาทต่อปีนะครับ อันนี้ในกรณีที่เราจะซื้อเป็นตัวเต็มนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ซื้อเป็นตัวเต็มเนี่ย ด้านข้างๆนะครับ ก็จะมีให้เราทดลองใช้ด้วย ซึ่งทุกท่านไม่ต้องกังวลว่าเขาจะมาเก็บเงินเราได้นะครับ เพราะว่าเขาเขียนไว้ว่าไม่ต้องใส่บัตรเครดิตนะครับ แล้วก็ไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทดลองไปพร้อมๆกันว่า หลังจากครบ สามสิบ วันแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง จะใช้งานไม่ได้ ระบบจะปิดไป จะมีข้อจำกัดอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องทดลองไปพร้อมๆกันตั้งแต่วันนี้ สิบสาม ตุลาคมนะครับ มาเดี๋ยวลองสมัครไปพร้อมกันนะครับ Start your สามสิบ day free trial นะครับ อ่า หลังจากนั้นผมจะกดนะครับ กด continue with Google ก็คือใช้อีเมลที่ทำการใส่เอาไว้นะครับ ทีนี้ก็จะให้เลือกประเทศนะครับ ผมก็จะเลือกเป็น Thailand นะครับ ลองดูซิว่า Thailand อยู่ไหน โอเคนะครับ Grade Level ผมเลือกเป็น Middle School นะครับ อ่า หลังจากนั้นในส่วนของ Area of Expertise นะครับ ผมจะเลือกเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีก็แล้วกันนะครับ แล้วกด Continue อันนี้ก็จะเป็นการสมัครสมาชิกง่ายๆนะครับ เราก็เข้ามาอยู่ในเว็บไซต์แล้วนะครับ เข้ามาอยู่ในเว็บไซต์แล้ว หลังจากนั้นเราจะลองกดไปสร้างชุดของข้อคำถามพร้อมๆกันโดยการกดไปที่ New Quiz นะครับ อ่า แล้วก็จะใส่ name ผมจะลองใส่เป็น ที ดี เอส Quiz นะครับ แล้วลองเลือก Language เป็นภาษาไทยสิมีไหมนะครับ มีนะ โอเค subject technology นะครับ ตรงนี้มันล็อกไว้นะครับ ล็อกไว้ ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เราก็กด next ต่อเลยนะครับ หลังจากนั้นเราจะเลือกรูปภาพไหนนะครับ ผมขอลองเลือกเป็นรูปภาพนี้ก็แล้วกันนะครับ เข้ามานะครับ แล้วก็จะมีปุ่มให้เลือกหลายอันเลยนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ add question create with flashcard นะครับ continue with quiz collab นะครับ ในที่นี้ผมจะกด add question เนาะโอเคนะครับ โอ้ สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมที่เคยเข้าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เดือนกรกฎานะครับ ก็คือในส่วนของตัวเลือก ตัวเลือกที่มีการใส่เป็นรูปภาพได้ด้วยนะนะครับ โอเค ผมจะลองนำข้อคำถามเข้ามาใส่นะครับ ข้อที่หนึ่งผมถามว่าจากรูปภาพคือเครื่องมือใด ไม่แน่ใจว่ามัน search รูปภาพได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูซิอ่าโอเค search รูปภาพได้ ผมจะลองพิมพ์คำว่า Class Dojo ซิว่าจะขึ้นไหมนะครับอ่าไม่ขึ้นซะงั้นนะครับ แล้วไหนบอกว่าสามารถหารูปภาพได้นะครับ ไม่เกี่ยวเลยนะครับ ผม search Class Dojo ไม่มีซะงั้นนะครับผม โอเคนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ผมจะลองไปหารูปภาพ แล้วทำการอัปโหลดเข้ามาก็ได้นะครับ ไปที่ลิงก์นะครับ แล้วไปพิมพ์ Class Dojo หลังจากนั้นค้นรูปนะครับ จะไม่เอารูปภาพมาตรงๆนะ ผมจะเอาเป็นลิงก์มานะครับ copy image address นะครับ แล้วมาที่ลิงก์วางนะครับ แล้วกด add โอเคได้แล้วนะครับ แบบนี้ก็ง่ายดีเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องอัปโหลดนะครับ เข้ามาตรงๆ หรือว่าเซฟรูปภาพลงมาก่อนเนาะ หลังจากนั้นผมจะนำนะครับ เข้ามาใส่ ลองใส่พร้อมกันสี่อันได้ไหม ไม่ได้นะครับ ก็ต้องแยกออกเหมือนเดิมนะครับ ไม่เหมือนกับในตัวของอ่า Word Wall นะครับ ที่วางแล้วมันจะเด้งให้อัตโนมัติเลยนะครับ โอเค อ่ะ อันนี้อันนึงที่ผมเห็นแล้วผมชอบ ก็คือว่าคำตอบเนี่ยเราสามารถกำหนดให้มีคำตอบที่ถูกต้องมากกว่าหนึ่งคำตอบได้ ในกรณีเช่นเราถามว่าเครื่องมืออะไรที่สามารถใช้ในการบริหารจัดการชั้นเรียนนะครับ เดี๋ยวผมจะมีให้ดูอีกอันนึงว่าถ้ามันเป็นแบบหนึ่งคำถามแต่มีคำตอบที่ถูกต้องมากกว่าหนึ่งคำตอบเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ผมจะกดไปที่ add โอเคคำถามที่หนึ่งถูกเข้ามาในคิวแล้วนะครับ หลังจากนั้นกด add question อีกในข้อที่สองนะครับ ลองดูซิ input text คืออะไร input text อ๋อ น่าจะถาม แล้วก็ให้มีการตอบคำถามตอบแบบสั้นๆนะครับ ตอบแบบสั้นๆ ผมลองพิมพ์ว่าหนึ่งบวกหนึ่งแล้วกดเฉลยเป็นสองตรงนี้สินะครับ แล้วลองกด add เลย ผมพยายามจะลองหาหลายๆแบบเพื่อให้ทุกท่านเห็นนะครับ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ Picker แล้วก็ Edmodo ในส่วนอันนี้ผมจะลองพิมพ์ว่า Socrative Socrative แล้วก็ใส่อันนี้เฉลยมีสองอันก็คือ Edmodo กับ Socrative นะครับ โอเค อีกสักข้อหนึ่งข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้าย ข้อผมจะลองพิมพ์ว่าข้อใดคือ คืออะไรเดีย คือ Google Form นะครับ คือ Google Form แล้วผมจะลองแทรกรูปภาพเข้ามา ผมจะขออนุญาตตัดคลิปเลยเพื่อให้ไม่เสียเวลานะครับผม โอเคครับ หลังจากที่เราสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ มีการตรวจสอบครบทุกสิ่งอย่างทั้งตัวของข้อคำถามเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของรูปภาพนะครับ ตัวเลือกหรือช้อยต่างๆเนี่ย เราก็จะทำการนะครับ กดไปในส่วนของการ ผมขออนุญาตเฉลยข้อนี้นิดนึงนะครับ โอเค เฉลยละ ก็จะกดไปที่ปุ่ม finish quiz นะครับ อ่า ในลักษณะแบบนี้นะครับผม ก็จะมีสองส่วนเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งคือเล่นสดๆเลยพร้อมกันในชั้นเรียนนะครับ กับอันที่สองคือการมอบหมายเป็นการบ้านหรือว่า homework นะครับ ในที่นี้ผมจะกด Play Live เลยนะครับ ก็คือเล่นสดๆไปพร้อมๆกันนะครับ ในส่วนของนักเรียนเนี่ยนะครับ ก็เหมือนเดิมเนาะ เด็กๆก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์ gimkit dot com slash k นะครับ แล้วก็นำรหัสโค้ดนะครับ หลังจากที่คุณครูสร้างเรียบร้อยแล้วมาใส่ อันนี้ผมจะขอเก็บเป็นจำนวนเงินก็แล้วกันนะครับ เอาสัก ห้าร้อย ยู เอส นะครับ ห้าร้อย ยู เอส ในลักษณะแบบนี้ มีการตั้งค่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วแต่ทุกท่านจะตั้งเนาะ ผมก็จะกำหนดเป็นโหมดแบบคลาสสิก ซึ่งมันสามารถเล่นเป็นแบบทีมได้ด้วยนะครับ ยังไงก็ไปทดลองดูนะครับ ทีนี้เราก็จะกดไปที่ continue นะครับ กดไปที่ continue โอเคนะครับ ก็จะขึ้นรหัสโค้ดของคุณครูมานะครับ สี่แปด ขอ copy ได้ไหมนะครับ ขออนุญาต copy ไปเลยก็แล้วกันนะครับ นำมาวางใส่ตรงนี้นะครับ ในหน้าของนักเรียนเนาะ โอเค หลังจากนั้นก็ใส่ your name นะครับ ก็จะใส่ชื่อของนักเรียนลงไปนะครับ แล้วก็จะทำการรอคุณครูแป๊บหนึ่งนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ในหน้าจอของคุณครูเนี่ย ก็จะมีปรากฏรายชื่อนะครับ ของนักเรียนขึ้นมา ซึ่งคุณครูสามารถ remove นักเรียนออกได้ด้วย ถ้าเกิดแบบมีการเอาชื่อพ่อแม่มาตั้งนะครับ ตั้งแบบกวนๆหยาบคายอะไรแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่ระบบค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปเริ่มต้นเล่นเกมพร้อมๆกันนะครับ กด start game อ่า โอเค อันนี้เป็นหน้าจอของคุณครูนะครับ อ่า อันนี้หน้าจอของนักเรียนนะครับ จากรูปภาพคือเครื่องมือใดนะครับ จากรูปภาพคือเครื่องมือใด ผมจะตอบ โอเคนะครับ แล้วกด continue นะครับ อันนี้วันภาษาไทยตรงกับนะครับ ตอบในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเมื่อไหร่ผมจะเล่นครบสักทีนะครับ เพราะว่าผมกำหนดค่าไว้ตั้ง ห้าร้อย ยู เอส นะครับ อันนี้ข้อใดคือ Google Form นะครับ อ๋อ นี่เจ๋งมากๆเลยนะครับ มีตัวเลือกที่เป็นรูปภาพได้ด้วยนะครับ อ่า continue ต่อ เครื่องมือใดที่ใช้สอบออนไลน์ โอเค อ๋อ อันนี้ไม่มีการเช็คว่าจะต้องตอบถูกทั้งหมดนะครับ ข้อใดคือ Google Form นะครับ มันก็จะเก็บเงินไปแบบนี้เรื่อยๆ ในกรณีที่มีข้อคำถามน้อยเนี่ย มันก็จะวนมาแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้สร้างข้อคำถามไว้นะครับ สัก สามสิบ ข้อก็น่าจะดีนะครับ ผมคิดว่านะครับ โอเค ผมทำไมยังไม่เจอ อ๋อ เจอแล้วนะครับ เจอข้อที่ให้พิมพ์ตอบ สอง เย้นะครับ มี shop ได้ไหมนะครับ ไม่มีอะไรผม shop เลยนะ เพราะว่าเงินยังไม่พอนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ทุกท่านก็ลองไปนะครับ ทดสอบดูกันต่อกันแล้วกันนะครับ สรุปแล้วนะครับ เกมเกมนี้ก็ยังใช้ได้นะครับ แต่หลังจากที่ ตาแน นี่นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ครบตามกำหนด ห้าร้อย ยู เอส แต่คุณครูสามารถหยุดเกมได้ก่อน และเมื่อคุณครูหยุดเกมเนี่ย ใครได้มากที่สุดก็จะเป็น The Winner ไปนั่นเองนะครับ วันนี้ผมได้พาทุกท่านมาลองแล้วนะครับสำหรับ GIMKIT ในช่วงวันเวลานะครับ สิบสาม ตุลาคมวันนี้ เดี๋ยวนับไปอีก สามสิบ วันนะครับ ว่าสิ่งที่เรามาสมัครพร้อมๆกันเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรเนาะยังไงก็น่าจะคลายความกังวลทุกท่านได้บ้างนะครับว่าไม่ต้องใส่บัตรเครดิต ไม่มีภาระผูกมัดใดๆยังไงก็สมัครแล้วก็ลองนำไปใช้ในช่วงเวลา สามสิบ วันนี้ เชื่อว่าน่าจะเป็นอีกเกมเกมหนึ่งที่เสริมความสนุกสนานรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในชั้นเรียนได้เป็นอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวครบ สามสิบ วันแล้วเนี่ยเราจะมาหาคำตอบพร้อมๆกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เมื่อครบแล้วระบบจะปิดเลยไหมหรือใช้งานไม่ได้เลย หรือยังมีข้อจำกัดอะไรนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์ได้โปรดอย่าเก็บไว้ดูคนเดียวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TeachDent Share ด้วยนะครับ และเหนือสิ่งอื่นใดเลยคือ ดูจบแล้วสร้างและนำไปใช้เพื่อเปลี่ยนการสอนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ